สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ต้อมพามารีวิวรถแม็คโครนะครับ ตัวใหญ่นะครับ วันนี้พี่ใหญ่นะครับโกเบสายฟ้านะครับ เอส เค สามร้อยสามสิบ นะครับ ครับรุ่นรุ่นแปดนะครับ ตัวนี้มาร์คเอกนะครับ นี่ครับดูเนื้อตัวกันนะครับ มาใหม่ครับ พร้อมลายเจาะลายหัวกระแทกนะครับ เดี๋ยวเราดูแผงหม้อน้ำกันก่อนนะครับ ฝั่งนี้นี่ครับสภาพเดิมๆนะครับรถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ มือสองสภาพดีครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ KOBELCO นะครับ KOBELCO นี่ครับสามร้อยสามสิบนะครับ รุ่นแปดนะครับนี่บันท้ายนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ตัวนี้นำเข้าทั้งคันนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับนี่ดูช่วงล่างครับ สภาพสวยเดิมๆเลยนะครับ ครับรถมาพร้อมลายเจาะนะครับ ลายหัวกระแทกนะครับ สามารถใส่หัวเจาะคอนกรีตนะครับดูฝั่งปั๊มกันก่อนนะครับ นี่ครับสภาพเดิมๆเลยนะครับ พี่ๆท่านใดหาแมคโครนะครับไซส์สามร้อยนะครับนะครับ ขนาดตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ สามสิบตันนะครับ ก็ลองมาดูได้นะครับ มาใหม่นะครับ ตัวนี้สดๆเลย ช่วงล่างสวยบูโซ่นะครับ ใบแท็กเต็มนะครับ สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับอ่าดูข้างบนกันก่อนนะครับ แพ control นะครับปั๊มสวิงนะครับครับรถนอกนะครับ สภาพแห้งดีนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ราคาประหยัดนะครับ แบบนี้นี่ครับลายเจาะก็เดินสวยงามดีนะครับดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้หกสูบนะครับน่าจะเป็น เจ โอ แปด นะครับถ้าผิดพลาดก็ท้วงติงต้อมได้นะครับ ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งนะครับ รีวิวกันแบบง่ายๆนะครับผมติชมกันได้นะครับเนื้อตัวเดิมนะครับ เนื้อตัวเดิมเลยนะครับ สีเดิมพร้อมลายเจาะนะครับนะครับรถขนาดสามร้อยครับสามสิบตันนะครับช่วงล่างสวยครับ ระบบไฟนะครับครบนะครับ ระบบไฟเต็มนะครับ เครื่องปั๊มดีนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวดูห้องคนขับกันนะครับกว้างนะครับ กว้างขวางเลยนะครับนี่เดี๋ยวลองติดเครื่องกันดูนะครับหน้าจอปกตินะครับ ระบบไฟเต็มแน่นอนครับ นะครับพร้อมระบบแอร์เย็นนะครับ นี่กว้างขวางใช้งานได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นรุ่นแปดนะครับ อาร์ เอ พี่พี่ท่านใดสนใจก็ ลองมาดูที่ร้านได้นะครับ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมนะครับ เบอร์โทรต้อมนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า นะครับ เจ็ด แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สี่ นะครับ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับ เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า สาม นะครับ สนใจขอ รูปขอวิดีโอทดลองใช้งานเพิ่มเติมได้นะครับ นะครับลายเจาะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ KOBELCO เอส เค สามร้อยสามสิบ รุ่น แปด ครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ